สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak วันนี้ก็กลับมาเจอกันวิดีโอที่ เก้า ของ ISO สามแปดสามสี่ part สอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รีไว้จาก สองพันห้า นะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะ แต่ว่า ผมเองถือโอกาสที่ refresh ความรู้นะครับ มาทำวิดีโอเผยแพร่นะครับ ก็เป็นเรื่องของ อาหัวข้อที่ สิบห้า ใกล้อวสานแล้วนะครับ หัวข้อ สิบห้า แล้วนะ หัวข้อ สิบห้า นี้ก็ไม่ยากนะครับ คือเรื่องของความไม่สอดคล้อง และการดำเนินการแก้ไข นะครับ ก็คือเรื่องของ เอ็น ซี นั่นเอง นะ เพราะนั้นก็บอกว่า ต้องใช้มาตรการเพื่อควบคุมรายการหรือกิจกรรมที่ไม่เป็นไปตาม ข้อกำหนดเพื่อป้องกันการนะยอมรับโดยไม่ตั้งใจ คือคุณต้องมีมาตรการเพื่อจะควบคุม นะกิจกรรมหรือรายการที่มันไม่ไปไม่สอดคล้องนะฮะ ไม่งั้นถ้าคุณไม่มีมาตรการปั๊บเนี่ยไอ้พวก เอ็น ซี พวกเนี้ยมันอาจจะเลย นะยอมรับไปผ่านไปนะครับ นี่คือความหมายของเขานะฮะ จะต้องมีคำอธิบายขั้นตอนที่เหมาะสมนะครับ ของงาน ทุก ทุกแห่งที่ทำการซ่อมหรือแก้ไข และเมื่อมีการซ่อมแซม ก็หมายความว่าคุณอาจจำเป็นต้องมีการกำหนด procedure ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องมีคำอธิบายแต่ละขั้นตอน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ จะแก้ไขยังไง นะฮะ แล้วทำยังไง รวมไปถึงเรื่องของสุดท้ายคุณจะต้องมีการตรวจซ้ำนะสำคัญมากนะ จะต้องมี re-inspection หรือ retesting กับตัว เอ็น ซี นะครับโอเคนะ และก็ต้อง ดูกำหนดมาตรการด้วย เพราะ เอ็น ซี เนี่ย มันอาจจะเกิดซ้ำๆนะครับ ถ้าการเกิด เอ็น ซี ซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันส่อถึงเรื่องของการบริหารจัดการที่ ไม่ดีไม่ได้เรื่อง <laughs> พูดง่ายๆนะ ก็คือเช่นแนวเชื่อมเป็นรูพรุนก็เป็น ซะมันทุกวันเลยอย่างเงี้ย มันแสดงว่าคุณไม่มี มาตรการที่จะไปหาทาง หรือหาสาเหตุ หารากเขาเรียกเขาเรียก root cause หารากของปัญหาแล้วไปถอนรากถอนโคนมัน มันก็เหมือนคุณถอนหญ้านะฮะ คุณถอนแล้วคุณทิ้งรากไว้ อีกไม่กี่วันมันก็ขึ้นอีกนะ งานนี้ก็เหมือนกัน เพราะนั้นเขาบอกคุณต้องมีมาตรการนะฮะ เช่น เอ่อรอยเชื่อมเป็นรูพรุนตลอดเลยนะ คุณก็ยังปล่อยให้มันเป็นรูพรุนอยู่อย่างนั้นนะ แสดงว่าคุณบริหารจัดการได้ห่วยมาก นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาว่ามัน มันเป็นรูพรุนเพราะอะไรอาจจะเป็นชิ้นงานชื้นลวดเชื่อม ชื้นลวดเชื่อมมีไฮโดรเจนมีอย่างเงี้ยนะหรือชิ้นงานสกปรก หรือว่าคุณไม่มีมาตรการป้องกันลมนะบางทีอย่างที่ผมบอกสิ่งแวดล้อมถ้ามันมีลมพัดเนี่ยมันก็จะพัดเอาไอ้แก๊สที่ปกคลุมบ่อหลอมละลายเนี่ยไป ทำให้เกิดรูพรุนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้บางทีเราไปโทษความผิดช่างเชื่อมเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่าง ผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศสเขาเคยมา สอนเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าความผิดที่เกิดจากช่างเชื่อมจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ว่าพอ แนวเชื่อมมีปัญหาก็โทษแต่ช่างเชื่อมนะครับ ต้องโทษตัวเองบ้าง <laughs> คำว่าโทษตัวเองหมายว่าโทษ ระดับสูงขึ้นไปเช่นหัวหน้างาน โทษวิศวกรโทษผู้จัดการนะว่าทำไมคุณไม่จัดการนะคุณจะให้ช่างเชื่อม ซึ่งเขาเขาใช้ทักษะนะครับคุณจะให้เขารับผิดชอบทั้งหมดเลยเหรอนะแสดงว่า ว่าอย่างเงี้ยแสดงว่ามาตรการก็คือพวก procedure พวก อะไรนะเงื่อนไขต่างๆคุณไม่ได้ manage ไม่ได้ดูเลยนะครับปล่อยให้ลมมันพัดหอบเอาก๊าซไปอย่างเงี้ย เพราะนั้นคุณก็ต้องปรับ เปลี่ยนหา procedure หรือหาวิธีป้องกันนะครับลมมันพัดตรงไหนก็ต้องเอาที่กั้นลมมาหรือบางทีอาจจะต้อง ถึงกับทำประตูปิดโรงงานเลยก็ได้นะฮะ ผมเคยโดน โดน auditor จากเยอรมนีนะ มาถามโรงงานเมืองไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยปิดประตูโล่งนะเหตุที่ต้องการให้ให้มันโล่งเพราะว่าให้ลมมันพัดจากหัวโรงงานออกท้ายโรงงานเพราะมันร้อนไงเมืองไทยมันเมืองร้อน เขาก็เข้ามาปุ๊บก็ถามว่าโรงงานคุณไม่มีประตูคุณไม่ปิดเลยเนี่ยแล้วลมมันพัดมาอย่างเงี้ยแล้วไม่หอบแก๊สโดยเฉพาะยิ่งคุณ เชื่อม ซี โอ ทู แก๊ส เชื่อมแม็กอะนะครับมันจะหอบไปหมดเลยอะถ้าคุณใช้ลมนะครับเพราะนั้นแนวเชื่อมคุณก็จะมี มีแต่รูพรุนมีแต่ฟองอากาศนะครับ เขาเขาก็ เขาก็บอกเนี่ยโรงงานคุณอย่างเงี้ยเขายอมไม่ได้ ถ้าถ้าคุณจะ ยอมหมายถึงว่าไม่ทำประตูคุณจะต้องซื้อเครื่องวัดความเร็วลม <laughs> นะวัดดูว่าจุดที่เชื่อมความเร็วลมมันเกินตามมาตรฐานไหมถ้าความเร็วลมเกินมาตรฐานเนี่ยคุณจะเชื่อมไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็ ในงานนั้นเนี่ยโดนคาพูดง่ายๆนะเขาไม่ยอมนะ เเพราะนั้นต้องซื้อเครื่องวัดความเร็วลมมาเลยนะบาง แล้วแล้วบางทีบางโรงบางทีโรงงานบริษัทจะมีหลายโรงนะครับ โรงโรงงานไหนที่เขาปิดประตูได้ก็ทำประตูได้เขาก็ต้องทำเลย นะ ก็นี่คือเรื่องจริงนะครับยิ่งเป็นถ้าคุณเชื่อม outdoor เนี่ยนะ คุณต้องวัดเลยนะถ้าไม่วัดเนี่ยเขาโดนเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเชื่อมคุณจะต้องวัดความเร็วลมนะครับแล้วคุณก็เชื่อมไม่ใช่ว่าวัดเช้าแล้วเชื่อมไปถึงเย็นเลยไม่ใช่นะคุณคุณต้องวัดเป็นช่วงๆเพราะลมมันไม่ใช่ว่า อ่ามันมาไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ไม่ใช่มาสม่ำเสมอเช้ามาเท่าไหร่มันก็มาไปถึงเย็นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องบริหารจัดการ นะครับโอเคนะ เพราะนั้นข้อสิบห้าก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แต่ว่า คุณต้องทำกันยาวนะแต่ว่าไม่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่าบริษัทที่ได้รับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ทำนี้แต่ขอให้คุณทำด้วยความจริงใจ นะทำด้วยความตระหนัก awareness มันจริงๆนะไม่ใช่ขอทำเพื่อเอาระบบไม่ใช่นะทำแล้วคุณต้องให้เกิดผลให้เกิดประโยชน์ใบเซอร์คือ คือหนึ่งในมาตรการที่คุณต้องการแต่ นอกเหนือจากใบเซอร์คือสิ่งที่คุณต้องเอามาทำบริหารจัดการเพราะมันเป็น management นะครับมันเป็น management เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจดีนะ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ดีนะคุณจัดการกับมันให้อย่าง เป็นอะไรนะเป็นเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะมันก็จะไม่มีประเด็นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าคุณจะสังเกตดูงานมันจะซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกัน คุณคุณทำมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมันก็เหมือนเดิมอ่ะทำไมมันจัดการเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> นะมัน มันเป็นเรื่องของคนนะครับเรื่องของคนนะ คนนี่ก็ไม่ให้ไปโทษแรงงานอย่างเดียวคุณต้องโทษผู้บริหารด้วยโทษตัวเองด้วยโทษวิศวกรด้วย ทำไมคุณไม่จัดการเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าคุณต้องเข้าใจนะครับว่าทุกคนทำงานมีจ็อบ ถ้าคุณทำงานแล้ว คุณทำตามจ็อบนะมันก็จบ แต่ถ้าคุณทำไม่มี job บางคนทำงานไม่มี job อ่าบางคนมี job ก็มีไว้เพื่อให้ตรวจ ไอ เอส โอ ผ่านไม่ใช่นะคุณไม่ได้ทำงานจริงๆคุณไม่ได้ follow job กันจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นแค่นี้นะจริงๆแล้วถามว่าพูดกันแรงๆทำไมทำไม่ได้ นะ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะมันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในวันวันหนึ่ง <laughs> นะผมผมผมพูดแค่นั้นนะครับนอกจากเออเกิดขึ้นจริงๆเนื่องจากการ error นะครับเพราะคนเราต้องยอมรับว่าคนบางครั้งมันมีจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันทุกวันทีไม่ได้ นะฮะแต่ว่าถ้าคุณมีมาตรการการจัดการเพราะว่าระบบพวกเนี้ยคุณต้องยอมรับอย่างมันเป็น tool tool ก็คือเครื่องมือในการบริหารจัดการยิ่งคุณมีระบบมากขึ้นเท่าไหร่แสดงว่าคุณมี tool เยอะขึ้นเท่านั้นและ tool เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ไม่มี จะผมจะบอกว่าไง tool ทุกระบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกันทุกระบบมันจะมีข้อนี้ข้อสิบห้าความไม่สอดคล้อง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็มีนะครับ สามแปดสามสี่ก็มี เอ ไอ เอส ซี ก็มีคุณไปทำระบบอะไรมีทั้งหมดอ่ะแต่ว่ามันเป็น tool tool ก็เหมือนกับว่าคุณมีหินเจียเอางี้หินเจียคุณอาจจะมีรูปร่างต่างกันของระบบนี้อันนี้เป็นกลมจานเท่านี้อย่างเงี้ยมันก็มีต่างแค่นี้แต่ว่าวัตถุประสงค์มันเดียวกัน นะจริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันเลยนะเพราะฉะนั้น ก็ก็ใช้ procedure เดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นระบบไหนนะก็เรียกเหมือนกับจะเรียกว่า integrate เข้าไปหรือ merge เข้าไปนะ compound นะ mix กันเข้าไป <laughs> แล้วแต่นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าโรงงานคุณรับรองระบบไว้กี่ระบบนะ ข้อนี้มันก็จะ procedure นี้แหละนะครับ มันไม่มีอะไรขั้นตอนก็อย่างที่บอกผมบอกนะครับ ต่อไปข้อ สิบหก ก็เหมือนกันนะข้อ สิบหก คือข้อที่เปลี่ยนโฉมเลยนะเปลี่ยนโฉมเลยนะเปลี่ยนโฉมเลยก็คือ rewrite ใหม่ rewrite ใหม่ก็คือของเก่าไม่เอาเลยนะครับ ของเก่าไม่เอาเลยแล้วทำไมมันมันก็ต้องมันมีซากอ่ะก็คือเขาเขียนใหม่ทั้งข้อพูดตรงๆนะฮะข้อ สิบหก ก็คือการสอบเทียบและการยืนยันความถูกต้องของอุปกรณ์การวัดนะก็ก็จะใช้ใช้คำว่า calibration และ validation นะครับ calibration คือการสอบเทียบ validation ก็คือการยืนยันนะยืนยันนั่งยันนะว่ากันไปนะครับ เครื่องมือวัดนะเขาบอกว่าต้องรับผิดชอบในการสอบเทียบนะครับ และการยืนยันความถูกต้องของอุปกรณ์การวัดนะรับผิดชอบนะครับ สอบเทียบและยืนยันนะเขาบอกต้องได้รับการควบคุมอย่างเหมาะสมนะครับ และสอบเทียบและยืนยันตามช่วงเวลาที่กำหนด อันนี้คุณก็ทำกันอยู่แล้วนะครับ ไม่เห็นมีใครไม่ทำนะครับ คุณก็มีการวางแผนเครื่องมือวัดคุณมีกี่ชิ้นนะครับ อยู่ที่ไหนบ้างนะแล้วคุณจะสอบเทียบกี่เดือนครั้งก็ว่ากันไป บางคนก็บอกเอ้ยบางเครื่องมือบางชนิดก็หนึ่งปี บางชนิดก็ทุกเดือน บางชนิดทุกสามเดือน ทุกหกเดือน ก็ว่ากันไปทุกเก้าเดือนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่เกินปีส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามันเกินปีก็บางทีก็อาจจะไม่เอาไม่ calibrate เลยก็เป็นไปได้แต่ต้องหมายความว่าคุณต้องมี commitment นะครับว่าก่อนใช้คุณต้อง calibrate <laughs> บางทีบางทีเครื่องมือบางเครื่องมือนะผมเคยไป audit บอกว่าอาจารย์ผมไม่ได้ผม calibrate มาสองปี ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยผมต้องไป calibrate อีกแล้วเพราะมันกำหนดไว้สองปีนะผมบอกเอ้ยคุณอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้อง calibrate แล้วกัน คุณก็ mark ไว้นะหรือทำยังไงไว้นะโน้ตไว้ใน procedure คุณว่าถ้าเป็นเครื่องมืออันนี้ก่อนใช้คุณจะต้อง calibrate นะแค่นั้นเองมันก็น่าจะรอด เพราะว่าเขาก็มีอยู่เงื่อนไขอยู่อย่างเดียว คุณจะต้องไม่ใช้เครื่องมือที่ไม่ได้สอบเทียบหรือไม่ได้ยืนยันไปวัดชิ้นงานนะครับเพราะอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันข้อความเดียวกันไม่ได้ต่างกันนะครับ บอกว่าต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดขั้นตอนการเชื่อม ต้องได้รับการตรวจสอบโดยใช้อุปกรณ์สอบเทียบและทดสอบที่ผ่านการรับรอง ก็หมายความว่า ไอ เขา rewrite ตรงนี้นะตัวแดงๆเนี่ยก็คือว่าตัว ที่เป็นตัวเครื่องมือที่คุณไปวัดพวกโวลต์พวกแอมป์พวกพารามิเตอร์ ในการทำพวก ดับเบิลยู พี เอส พี คิว อาร์ นะทดสอบช่างเชื่อมก็ดีนะฮะเครื่องมือพวกนี้ ต้องได้รับการ สอบเทียบหรือยืนยัน นะเพราะว่ามันอย่างนี้ครับบางที บางคนเขาก็บอกอาจารย์ผมไป calibrate ทั้งโรงงานผม calibrate ไม่ไหวหรอกผมจะ calibrate เฉพาะเครื่องมือที่เป็น final final ก็คือ ตรวจงานสุดท้ายอ่ะนะครับไอ้ระหว่าง in process เนี่ยผมจะไม่ calibrate เลยนะก็มันมันทำได้นะครับมันไม่มีปัญหาอะไร นะเพราะยังไงก็ตาม final คุณต้องต้องจะต้องใช้เครื่องมือตัวนี้แต่ว่าในความหมายของ ไอ ISO สามแปดสามสี่ข้อสิบหกเนี่ยเขาหมายว่าไอ ไอตัวเครื่องมือที่คุณเอามา witness หรือเอามา ตรวจสอบพวกขั้นตอนการเชื่อมวัดโวลต์วัดแอมป์พวกนี้นะครับถ้าถ้าคุณเขียนไว้งั้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง calibrate แต่สามแปดสามสี่เนี่ยไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมเพราะนั้นเครื่องมือที่เอามาวัดโวลต์วัดแอมป์มาตรวจสอบ ขั้นตอนการทำงานการเชื่อมต้อง ผ่านการ calibrate และยืนยันซึ่งจริงๆแล้วทุกโรงส่วนใหญ่ก็ทำกันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเขาเน้นย้ำขึ้นมานี่คือสิ่งที่เปลี่ยนนะอย่างเห็นได้ชัด <laughs> rewrite ใหม่คือตัวนี้นะครับการสอบเทียบหรือการยืนยันความถูกต้องเนี่ยของอุปกรณ์เชื่อมไม่ได้หมายความว่าผู้ผลิตจะต้อง ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการพิสูจน์การทำงาน ดับเบิลยู พี เอส นะครับหมายว่าถ้าคุณทำงาน เขาก็ยังเน้นเขาเป็นห่วง ดับเบิลยู พี เอส เขาบอกว่าถึงแม้คุณจะใช้เครื่องมือนี้ถูกต้องแล้วก็ตามแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคุณก็ จะไม่รับผิดชอบในการพิสูจน์การทำงานของ ดับเบิลยู พี เอส นะครับอืม คือเขาเน้นเน้นที่ ดับเบิลยู พี เอส นะครับว่า ดับเบิลยู พี เอส เนี่ยจะต้องเอาไป เอาไปใช้นะเอาไปวัดและคุณขั้นตอนพวกนี้คุณต้องใช้ไม่ใช่ว่าคุณใช้เครื่องมือวัดแล้วคุณจะไม่ใช้ ดับเบิลยู พี เอส ในความหมายอย่างนี้นะครับ คือ ดับเบิลยู พี เอส ก็ใช้ไปบางคนบอกงั้นผมใช้เครื่องมืออย่างนี้แล้วผมก็มี ดับเบิลยู พี เอส แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้มันคนละเรื่องกันมันคนละวัตถุประสงค์บางคนหัวหมอไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนมาตอนนี้มันก็ยังใช้ตารางที่เก้าอยู่ดีนะครับตารางที่เก้ามันคืออะไร ตารางที่เก้าก็คือตัวนี้ครับหนึ่งเจ็ดหกหกสอง มันคืออะไรนะตอนนี้เราดูตรงนี้ก่อนว่ามันต้องการสำหรับ part สองแล้วก็ part สาม part สี่ไม่เอาอีกนะหลังๆนี่ part สี่แทบไม่มีเลยนะ part สี่นี่แทบจะทำไม่กี่ข้อกำหนดนะครับไอ้หนึ่งเจ็ดหกหกสองเนี่ยคุณก็ไปดูนะครับไปซื้อมาดูนะเวอร์ชันสิบหกล่าสุดนะครับ สองพันสิบหกนะฮะ มันคือ welding แล้วมันคือ calibration validation นะครับอ่ะโทษ calibration verification validation equipment อ่า เห็นไหมฮะ ของ welding และ include นะ accessory activity ก็คือว่าคือ activity ต่างๆนะในการเชื่อมนะครับ ต้องอทำตาม หนึ่งเจ็ดหกสอง เพราะนั้นเขาในนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโวลต์ในการเชื่อมเป็นเท่าไหร่นะคำว่าเป็นเท่าไหร่เนี่ยเขาจะไม่บอกค่า แต่เขาจะบอกว่าเกณฑ์ criteria นะ criteria เกณฑ์ก็คือให้บวกลบเท่าไหร่ เช่นคุณคุณตั้งคุณสามสิบโวลต์สามสิบโวลต์บอกเอ้ยเขาบอกว่าให้บวกลบได้สองโวลต์นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาบอกในนั้นนะอุณหภูมิก็เพราะฉะนั้นในในเรื่องของพารามิเตอร์หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้อุปกรณ์วัดเนี่ยมันก็จะมีไม่เยอะนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการวัดในงานงานเชื่อมมันหนึ่งเลยคือหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้วัดเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะก็จะมีสองตัวที่ใช้โวลต์กับแอมป์แค่นั้นเอง <laughs> นะไฟฟ้านะโวลต์กับแอมป์นะคุณบางเดี๋ยวนี้คุณมีฮุกแอมป์คุณก็วัดได้ทั้งโวลต์ทั้งแอมป์มีตัวเดียว <laughs> คุณก็วัดได้แล้วนะครับ และอุปกรณ์ที่ใช้วัดพวกอะไร speed นะ speed speed ก็หมายว่าความเร็วลวดนะฮะความเร็วในการเดินเชื่อมเนี่ยเรียกอุปกรณ์ที่ใช้วัด speed นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้วัด speed ใช้วัดความเร็วในการเชื่อมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเชื่อมที่มันเป็นเครื่อง automatic สมัยใหม่เนี่ยมันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรมันมีมิเตอร์ดูอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วโวลต์แอมป์ก็เหมือนกันอยู่แต่ต้องหมายความว่าคุณต้องพิสูจน์นะครับสิ่งที่คุณคุณจะเชื่อเครื่องบางทีบอกว่าความเร็วลวดออกมาหนึ่งเมตรต่อหนึ่งนาทีสมมติสมมติหนึ่งเมตรต่อหนึ่งทีคุณก็เชื่อเขาคุณไม่ได้ไปดูเลย คุณไม่เคยตรวจสอบเลย ไม่เคย validation มาเลยว่าจริงๆแล้วหนึ่งนาทีมันได้หนึ่งเมตรไหม เพราะนั้นคุณก็จะต้องมีเครื่องมือนะอยู่สองอย่างก็คือเครื่องมือ จับเวลาถูกไหมอ่าหนึ่งนาทีคุณต้องมีนาฬิกาจับเวลานะครับสองระยะทางวัดระยะคุณอาจจะต้องมีอะไรตลับเมตรหรือว่าเครื่องมือวัดความยาวนะนี่คือเครื่องมือที่คุณจะต้องสอบเทียบแล้วก็ต้อง validate มันนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเครื่องมือวัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ เพราะว่าคุณจะต้องมีอุณหภูมิ preheat อุณหภูมิ interpass temperature อุณหภูมิ post heat อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คุณก็จะต้องมีพวก thermocouple นะครับ เห็นไหม นี่คือคุณต้องสอบเทียบต้อง validation นะอีก นอกนั้นเนี่ยมันก็จะมีแต่ว่าก็ไม่บางครั้งบางโปรเจกต์บางทีก็ไม่ต้องการเช่น เครื่องมือวัด validate validate ไอไอ flow rate นะการไหลของแก๊สนะครับ อาจจะไม่จำเป็นนะครับ บาง auditor ก็โอเค บาง auditor เขาก็แนะนำไม่ทำแล้วแต่บางโปรเจกต์แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยได้ ดูหรอกว่าความความอะไรนะ flow rate มันออกมาเท่าไหร่ เพราะก็ดูที่เกจเนี่ยไม่ค่อยได้สอบ แต่ว่าจริงๆ เครื่องมือสอบมันก็มี นะในมาตรฐาน หนึ่งเจ็ดหกหกสอง เนี่ยเขาจะกำหนดไว้ นะเพราะฉะนั้นรายละเอียดกำหนดไว้ละเอียดดีมากนะไปดูแล้วกันนะเอามาใช้ได้นะครับ เอามาใช้ได้ลองไปดูนะครับ นี่ก็ แค่นี้เองนะในข้อ <laughs> rewrite ข้อที่ สิบหก น้อยนิด นะน้อยนิดมากนะครับ จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยคุณทำอยู่แล้วนะผมรู้ส่วนใหญ่โรงงานทุกโรงงานก็ทำอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมี บางโรงเขาไม่ได้ทำหรือเปล่าผมไม่รู้เขาถึงได้กรรมคณะกรรมการ ไอ้ไอ้ตัวสามแปดสามสี่เขาถึงได้เน้น rewrite ข้อนี้มานะครับ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นในข้อ สิบเจ็ด เดี๋ยวเอาวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะวิดีโอนี้ก็พูดไปสองหัวข้อแล้วนะครับ N เอ็น ซี กับอะไรนะ เอ็น ซี กับไอ้ calibrate นะครับ เพราะนั้น เราก็คงต้องกลับมาเจอกัน ครั้งต่อไปนะฮะในวิดีโอที่ สิบ นะ สิบเจ็ด สิบแปด น่าจะจบได้นะครับ อีกหนึ่งวิดีโอน่าจะ สิบ วิดีโอน่าจะจบ ISO สามแปดสามสี่ นะ part สองเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะฮะก่อนจบเขาบอกว่า ถ้าคุณฟังผมไม่ทันไม่รู้เรื่อง อยากจะ re listening ใหม่ retraining ใหม่นะ คุณก็ไปเข้า <coughs> Facebook นะครับ อันนี้ Facebook ผม Face มันมีเพจอยู่นะครับ New Normal นะ นะครับ ไปหาดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้า เฟซก็ไปเข้า YouTube นะครับ ก็จะมี YouTube อยู่นะครับ เรียนรู้ออนไลน์กับพัน New Normal ก็ไป search ดู ผมก็จะใส่ไว้ในนั้นทั้งสองเวอร์ชันเลย นะก็ไปเปิดดูได้นะครับ เปิดที่ไหนก็ได้นะ ไม่ต้องไป save ไว้แล้วครับ เปลือง memory เปล่า เพราะว่า มันเยอะเหมือนกัน memory มันเยอะ ถึงคุณ save ไว้มันก็ไม่ค่อย work กับผมเคยทำแล้วนะ ไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหนยังไงเปลืองฮาร์ดดิสก์เปล่าๆนะครับ เดี๋ยวนี้ ใช้ดูเอาจาก YouTube แบบจากเฟซดีกว่านะครับ ในวันนี้ก็ขออนุญาต สวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ